ค่ะพระอาจารย์คะมีอีกเรื่องหนึ่งคนที่เจอในอย่างเช่นการไปชวนบวชใช่ไหมคะก็จะเจอผู้ชายแมนๆที่ไม่บวชก็จะบอกว่า อ๋อไม่บวชหรอกเดี๋ยวบวชหน้าไฟก็พออย่างเงี้ยค่ะก็จะเรียนถามพระอาจารย์สมนึกค่ะว่าการบวชทดแทนพระคุณเนี่ยบวชตอนที่พ่อแม่หมู่ญาติของเรามีชีวิตอยู่กับตอนที่ท่านละโลกไปแล้วได้บุญเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรคะ
ของหลวงพี่เองเนี่ย
ค่ะ
ก็เกริ่นนิดนึงคือจริงๆแล้วเนี่ย พ่อแม่หลวงพี่อ่ะคือรอหลวงพี่มานานมากเลยหมายถึงว่าในครอบครัวหลวงพี่เองเนี่ยมีพี่สาวทั้งหมดอ่ะ6
ค่ะ
คน
ค่ะ
ในครอบครัวหลวงพี่มี7 คนหลวงพี่เป็นผู้ชายคนเดียว
ค่ะเป็นคนเล็กสุด
เป็นคนเล็กสุดเลย
ค่ะ
สาธุ
คือฝ่าจะรอมาเนี่ยตอนแรกก็เคยถามว่าโยมแม่โยมพ่อทำไมถึงมีลูกเยอะจังเลยเนี่ยเขาบอกว่าก็รอเองนั่นแหละ
<laughs>
คือ เขากล่าวว่าคนที่7เนี่ยยังไงก็จะทำหมันละ
ค่ะ
ทำข้อตกลง MOU นะบันทึกข้อสัญญากับโยมพ่อว่า คนที่7เนี่ยพอละ ยังไง
ถ้าไม่ใช่ลูกชายก็พอ
ก็ทำหมันละ
ค่ะ
จนรอจนในที่สุดก็ เป็นลูกผู้ชาย
ค่ะ
ตอนแรกก็ชื่อว่ารจนา ตามละครพื้นบ้านเรื่องสังทองอ่ะ
ค่ะ
ท้าวสามมนอะไรเนี่ยแล้วพอดีได้มาเป็นผู้ชายก็ชื่อว่าสมใจนึกก่อนแล้วก็มาเป็น
อ๋อ
อ๋อ
สมนึกเหมือน
ค่ะ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
อืมสาธุสาธุ
ก็เนี่ยแหละก็เรียกว่าคือโยมพ่อโยมแม่ก็ อยากจะได้ลูกชายเนี่ยอยากจะให้ออกบวชเพราะว่าคิดเองว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ทำอาชีพทำไร่ทำนาอะไรเงี้ยโยมพ่อโยมแม่นะคือก็มีโอกาสอย่างที่บอกไปอ่ะอาจจะมี
ค่ะ
ฆ่าสัตว์ เรื่องของฉีดยาทำสวนทำไร่อะไรเงี้ยท่านรู้ว่ามันมีบาป
ค่ะ อืมค่ะ
มันมีบาปเกิดขึ้นแล้วอยากจะให้ลูกชายเนี่ยได้บวชเพื่อต้องการที่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นมา
อืม
ฉะนั้นถ้าเราบวชได้เลยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ ให้คุณพ่อเนี่ยคุณแม่ของเรามาเนี่ยเขามาทำบุญที่วัด
ค่ะ
อย่างพ่อแม่ของพี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นชาวพุทธที่มีศรัทธาในระดับหนึ่งแต่ว่าก็จะบอกว่าให้ไปวัดทุกวันพระหรือว่าไปทำบุญสม่ำเสมอเนี่ยก็ไม่มีทาง
ค่ะ
ก็นอกจากเนี่ยพอตอนนี้ลูกชายได้มาบวชที่วัดแล้วโยมพ่อโยมแม่ได้มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่
ค่ะ อืม
มากมายเลยตัวเองได้ทำบุญให้ตัวเองได้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าการที่จะตอบแทนพระคุณโยมพ่อโยมแม่ได้อย่างเต็มที่เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์บอกไปเนี่ยก็คือการที่ทำให้ท่านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านไหนยังไม่ศรัทธาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ท่านศรัทธาก่อน ถ้ายังไม่รู้จักทำทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้ท่านรู้จักเหล่านี้ จนกระทั่ง ท่านได้ปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขภายในเนี่ย
ค่ะ
ก็ขึ้นชื่อได้ว่า ตอบแทนพระคุณได้หมดเลยการบวชเนี่ยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะให้บุญใหญ่เกิดขึ้นได้แบบเต็มที่เต็มกำลังเลยเพราะว่าถ้าหลังจากที่ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ตายไปแล้วเราบวชให้เนี่ยก็แค่อุทิศส่วนกุศลท่านก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ